ลืมบอกราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กระโปรงแยกชิ้นเข้าแล้วนะคะ แล้วก็มาหลายสีด้วย เดี๋ยวเปรี้ยวให้ดูระหว่างเปรี้ยวใส่นะคะ สาวอวบนะคะ แล้วก็ตัวผอมๆนะคะ ใส่ได้ทั้งสาวอวบ สาวผอมนะคะ ใส่ได้ทั้งสองเลยนะคะ ใครตัวเล็กตัวใหญ่สามารถใส่ได้ เพราะว่าผ้าตัวนี้แยกชิ้นมาทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะคะ หน้าแปดหลังแปดนะ ใส่เที่ยวใส่ ทำงานใส่ได้หมดเลย แล้วก็ผูก ง่ายๆเลยนะคะ ใส่กับเสื้อยืด สบายๆ เสื้อเชิ้ตก็ใส่ออกมาสวยนะ แนะนำเลยนะคะ อ่าให้ดูนะ ดูจากสีแรกก็เป็นสีม่วงนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นลืมบอกราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใส่คุ้มแน่นอนนะคะ แล้วผ้าแยกชิ้นเป็นตัวผ้าเป็นผ้าปาเต๊ะนะคะ สีแรกเลยสีม่วง สีที่สองคือสีที่เปรี้ยวใส่นะคะ อ่าไปเร็วๆเลยนะ มาดูสีต่อไป ตัวนี้เป็นตัวสั้นหน่อยนะคะ ประมาณเข่านะ อ่าสองร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะ สีที่สามนะ เดี๋ยวเวลาสั่งให้สั่งเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ไปเร็วๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีที่สี่ค่ะ สีที่สี่แดงเหลืองนะ สีต่อไปค่ะ สีที่ห้านะคะ แดงเข้มเหลืองนะคะ สีที่ห้า ต่อไปนะคะ สีที่หกนะคะ เป็นม่วงเหลืองค่ะ ม่วงเหลืองสวยเนาะสวยจังม่วงเหลืองจ้ะต่อไปเป็นสีที่เจ็ดนะคะ สีที่เจ็ด อ่ะเป็นแดงเหลืองชมพูนะคะ สีที่เจ็ด ต่อไปค่ะ เป็นสีที่แปดค่ะ เป็นเหลืองม่วง เหลืองม่วงนะคะ สีที่อะไรล่ะ เอาเป็นสีต่อไปแล้วกันนะเป้จำไม่ได้ ต่อไปสีต่อไปนะคะ เป็นส้มเหลืองม่วงนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นครีมม่วงนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นกระโปรงแยกชิ้นถึงสิบหกชิ้นนะคะ หน้าแปดหลังแปดนะ ใส่แล้วเพื่อว่าดูไม่อ้วนนะ ทำให้ดูเพรียวลงด้วยซ้ำไปนะคะ สีต่อไปเป็นเหลืองครีมนะคะ อ่าเหลืองครีมมีสองตัวนะ เหลืองครีมมีสองตัว ต่อไปนะคะเป็นชมพูค่ะ ชมพูก็จะมีชมพูนูดนะคะ กับชมพูหวานนะ อ่า ต่อไปนะคะเป็นชมพูครีมสีนี้หวานมาก ชมพูครีมนะคะ ต่อไป เป็นแดงชมพูค่ะ เป็นแดงชมพูนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นส้มชมพูสวย สีนี้สวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต่อไปเป็นม่วงเหลืองค่ะ แล้วก็ สีสุดท้ายนะคะ เป็นครีมม่วงเหลืองนะคะ สวยทุกสีค่ะ สองร้อยเก้าสิบ บาท สั่งได้เลยค่ะ ใส่สบายมากๆนะคะเพื่อตัวใหญ่ตัวเล็ก อ่ะหรือว่านะคะ หรือว่าแคปรูปก็ได้นะ ถ้าใคร แต่ว่าถ้าไม่รู้จริง ดู อี พี เดี๋ยวจะใส่ลำดับไปให้ แต่ถ้าให้ชัวร์คือแคปรูปมานะ แจ้งลำดับแล้วก็แจ้ง อี พี นะคะ สั่งได้เลยค่ะ